สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ มาอีกแล้วค่ะ EP 2นะคะ มาเบิ่งว่าอีกเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่สาวเกินร้อยจะเอาน้ำปลาร้าต้มสุกมาให้เบิ่งมีอีหยังบ้างค่ะ ไปชมไปรับชมไปฟังนำกันค่ะ แล้วก็มาเบิ่งนำสาวเกินร้อยว่ายี่ห้อใดเป็นตาแซ่บเป็นตานัวใส่ส้มตำเฮ็ดแนวกินกันจ้า ไปเลยจ้า
จ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง ปลาร้าเนาะค่ะปลาร้าต้มสุกของขวดที่10เลยนะคะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีขายของเป็น ร้านเอเชียหรือว่าร้านไทยทั่วไปนะคะก็คือน้ำปลาร้านางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ก็สิคุ้นหูคุ้นตากันอยู่เนาะค่ะอันนี้ก็สิออกเข้มข้นแน่เด้อค่ะอันนี้แซ่บอยู่ค่ะก็จะออกหวานปลายลิ้นนิดนึงนะคะเนาะค่ะแต่ก็บ่ได้ว่าหวานหลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แซ่บค่ะอันนี้กินได้อันนี้แนะนำเลยนะคะเด้ออันนี้เป็นของนางฟ้าจ้ะอันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งของนางฟ้านะคะเด้อ แล้วก็ขวดที่แบบที่11จ้ะ เทพธิดาค่ะเทพธิดานี่ก็กินมาแล้วนี่เทพธิดาก็แซ่บค่ะเข้มข้น ระหว่างสองอย่างนี่รสชาติคล้ายๆกันเลยค่ะกินได้อะค่ะส้มตำใส่ส้มตำนี่แซ่บค่ะ หรือไผจะมักออกไปแบบจะเบื่อบ่หวานกะบ่ต้องตัดกับอีหยังนะคะนี่ อันนี้ของ เทพธิดาจ้ะเป็นแบบฝาเหลืองนะคะเด้อแล้วแต่คนมันจะมีหลายมันจะมีหลายรสชาตินะคะเด้ออันนี้เป็นของฝาเหลืองเนาะค่ะเนาะ10 11แล้วก็อันที่2ที่12อันนี้บ่รู้ว่าอันนี้ไปหรือยังอันนี้ของแม่เหรียญนะคะที่กินอยู่ประจำที่กินคู่กับของแม่อีพิมพ์นะคะ อันนี้ของแม่เหรียญค่ะอันนี้เคยเอามาจากเมืองไทยรอบแรกๆเราติดใจนะคะที่นี่มันพอมีขายอยู่ออสเตรเลียก็เลยได้กินอันนี้ค่ะบ่ได้แพงปานใดนะคะประมาณ ขวดละ4ดอลหรือบางร้านก็3ดอลหรือประมาณนี้นะคะ กินได้ค่ะประมาณ ขวด400 ml นะคะเนาะ อันนี้แซ่บค่ะ10 11 12แล้วก็13เนาะค่ะ13นี่เป็นของหาเผื่อเมืองไทยนี่คือสิคุ้นอยู่เนาะค่ะมันเป็นของตำมั่วนะคะเนาะค่ะตำมั่ว มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเด้อค่ะอันนี้ได้ว่าสาวเกินร้อยบ่แฟนบ่มักปานใดเนาะค่ะคิดว่าตำมันบ่ค่อย บ่ถึงใจปานใดเนาะค่ะเนาะอาจสิเป็นแบบปากคนไทยเนาะค่ะที่ว่าปลาร้าบ่ได้กินแห้งปลาร้าบ่จัดนะคะแล้วแต่คนชอบเด้อค่ะแบบนี้ค่ะ น่าสิคุ้นกันอยู่เนาะอยู่เมืองไทยน่าสิมีขายอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ แล้วก็อันต่อไป อันนี้ใส่ประจำค่ะอันนี้ของ ไอ้ใหม่พิรมพรเลยไอเป็นสีส้ม อันก้อนที่คลิปก้อนไปเนี่ยนะมันจะเป็นรุ่นใหม่เนาะค่ะเป็นแบบเข้มข้นอันนี้เป็นแบบธรรมดาค่ะอันนี้เป็นรุ่นเก่าเลยใหม่รุ่นเก่าที่ว่าเรามีมาแต่ใดเลยค่ะอันเนี้ยสีส้ม ทำกับข้าวเด้อค่ะ ของใหม่บ่มีหวานเด้อค่ะของใหม่บ่ติดหวานเลยนะคะของใหม่นี่ จะนัวแบบนัวเข้มนัวออกทำกับข้าวเลยค่ะหันไผบ่มักส้มตำหวานเนี่ยค่ะใส่ของใหม่เลยเด้อค่ะ แซ่บคือกันจ้ะ แล้วก็ไปเจอ มาใหม่เป็นของดอกรักบ่เคยเจอค่ะเพิ่งไปเจอ เดี๋ยวจะเปิดซิมเลยนะคะ ที่อันที่ว่ารีบอันที่ผ่านไปบางหันที่ว่าบ่เปิดเพราะว่าสาวเกินร้อยเคยซิมแล้วนะคะก็เลยบ่เปิด อันนี้เป็นของดอกรัก เดี๋ยวจะลองซิมของดอกรักเบิ่ง เดี๋ยวจะลองซิมของดอกรักเบิ่ง บ่มีรสหวานจ้ะ เป็นปลาร้าแบบ ปลาร้าต้มสุกปรุงแบบเค็ม แต่ว่ากินปลาร้าโนงบ่โนงค่ะเป็นแต่เผื่อเป็นคนไทยบ่มักกินปลาร้าแรงอันนี้กินได้ค่ะของดอกรักนะคะบ่ติดหวานเด้ออันนี้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็อีกอันนึง ก็เพิ่งเจอคือกันก็บ่เคยเจอกันนี่ก็เพิ่งเจอก็เลยเอามาลองเปิดเบิ่ง อันนี้ของ มิตรใหม่ค่ะ มีคนได้กินไปมีคนเคยกินไป มีคนเคยกินไปบ่ทันได้เคยเจอคือกันค่ะนี่ครั้งแรกก็เลยเอามา เดี๋ยวเปิดเลย มิตรใหม่ รสชาติเดียวกันกับดอกรักเลย บ่มีหวาน กินปลาร้าบ่แรงค่ะแบบสไตล์สำหรับ คนไทยคนภาคกลางคนที่บ่ชอบปลาร้าจ๋าเนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะ ต่อไปก็คือสิเห็นแล้วนะคะก็คือเป็นปลาร้าปลากระดีปลาร้าตัวเป็นปลาร้าปลากระดีที่เห็นในส้มตำเนี่ยค่ะ ของมหาสารคามนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบตัวประวัติศาสตร์กันลอยมีแบบน้ำกินด้วยจ้ะ แล้วก็อีกยี่ห้อสุดท้ายอันนี้ถือหลายค่ะอันนี้ประมาณ2เหรียญมั้งเนี่ยหรือเหรียญเก่าๆไปเจอ บอกว่าของนายพ้นค่ะ ของนายพ้น ของนายพ้นนะคะบ่เคยกินนะคะเดี๋ยวจะไปซิมนะคะเดี๋ยวจะซิมเบิ่ง ตามนั้นค่ะ บ่แนะนำเด้อค่ะเด้อ กะสิมีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะกะสิประมาณที่สาวเกินร้อยได้มาให้เบิ่งกะสิประ16แบบนะคะที่สาวเกินร้อยหาได้ตอนนี้ก็คือ16แบบนะแบบ16 16รส16ชนิด16แบรนด์16ขวดนะคะ16อย่างที่ว่าเอามาให้เบิ่งนะคะนะ ที่ว่าสาวเกินร้อยมักกินแล้วก็มักใส่กับส้มตำนี่ก็สิเป็นของแม่อีพิมพ์ และแม่อีพิมพ์กับแม่เหรียญแล้วก็ของ มหาสารคาม เทพธิดาได้ค่ะ เทพธิดาได้นางฟ้าได้ค่ะ แต่ถ้าเผื่อใส่กับข้าวพวกเป็นแกงอ่อมแกงอีสานบ้านเฮานี่ของใหม่ ของใหม่กับของหม่ำ ได้เลยค่ะผ่านเลยแซ่บเลยค่ะ นะคะก็สิมีส่ำนี้ล่ะค่ะสำหรับปลาร้าของ EP 2นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เขามารับฟังเด้อค่ะ และเขามารับชมเด้อค่ะ ผู้ใดถึกใจก็กดไลค์ให้ในเด้อแชร์ให้ในเด้อจ้าเดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ